อะไรนะ อ อะไรนะ อ เดี๋ยวนะ อสามสองหนึ่งศูนย์สองครับ อสามสองหนึ่งศูนย์สองโอเค move อ่า
เป็นแพ้รับบาป
กระดาษหล่นแล้วกระดาษหล่นแล้วเอาขึ้นมาหน่อยลูก อ่าทบทวนอีก go straight go ahead turn left turn right take a U-turn move
เอาจานมันมีมันมันไม่มีกระดาษ
ทำไมไม่มีกระดาษล่ะ มีหรือยัง โอเค อ่ะ ทีนี้สมมติว่าเราอยู่หน้าโรงเรียน เราอยู่หน้าป้ายโรงเรียน อ่า เราอยู่หน้าป้ายโรงเรียนเรา เราจะมา เราจะมาโรงเรียนเรา เราต้องทำยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่หน้าป้ายโรงเรียน อ่า อยู่หน้าป้ายโรงเรียนเราเลย อยู่หน้าป้ายโรงเรียนเรา เราจะเข้ามาโรงเรียน สมมติมีคนถามทางว่า ทางเข้าโรงเรียนเรามาทางไหน อ่า ต้องบอกว่ายังไงก่อน อันดับแรก ตอนนี้ ตอนนี้อยู่หน้าป้ายโรงเรียน หันหน้าไปทางศรีสะเกษอ่า ต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกเลย turn left นี่ลงกันนาเลยนะ อ่า first step you have to turn turn right and then take a U-turn กลับไปเลยนะ อยู่หน้าป้ายหน้าโรงเรียนเลยนะ อ่า go ahead นะครับ go ahead เข้ามาปุ๊บ อ่า ถึงหน้าโรงเรียนแล้ว ต้องทำยังไงอีก turn left อ่า โอเค turn left and then
Go ahead. Go ahead.
Go ahead and then turn turn right นะครับ ก็จะถูกถึงโรงเรียนเรานะครับ อ่า ถามทางไปโรงเรียนเราถามว่าว่ายังไง อ่า excuse me how can I get to school นะครับ ถ้าจะเจาะจงลงไปว่าเป็นโรงเรียนไหนนะครับ ก็ใส่ชื่อโรงเรียนไปข้างหน้า ไปข้างหน้าคำว่า school อย่างเช่น excuse me how can I get to จตุรภูมิพิทยาคาร school นะครับ ถามทางไปโรงเรียนกำแพงถามว่ายังไง เก่งมากนะครับ excuse me how can I get to กำแพง school นะครับ อ่ะ ทีนี้สามประโยคแรกข้างหน้าสามประโยค ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งอัน ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งอัน เลือกอันไหนก็ได้ในการถามทาง เลือกไว้เป็นของตัวเอง เลือกไว้เป็นของตัวเอง วงกลมไว้สามประโยคแรกข้างบน วงกลมไว้ ใช่ ใช่ วงกลมไว้นะครับ ให้เป็นของตัวเอง ให้เป็นของตัวเอง ข้างบนข้างบนสามประโยคแรกข้างบน เลือกหนึ่งอันเป็นของตัวเอง
หนึ่งอัน
อ่าจะเอา excuse me how can I get to ก็ได้ หรือจะเอา excuse me where is the
อันนี้ว่าว่า
ก็ได้ หรือ can you show me the way to excuse ใช่ excuse วงกลมไว้หรือยังสามประโยคแรกเลือกหนึ่งอันเป็นของตัวเอง เลือกไว้เวลาถาม อ่า เลือกหรือยังครับ
เอางานเหลือบ่
อ่า
Excuse me.
ทีนี้ข้างล่างให้เลือกมาสามอันแต่บังคับ แต่บังคับหนึ่ง
เอามีบังคับ
เอาใหม่เอาใหม่ เลือกมาหนึ่งคำอ่ะอันแรกตอนแรกข้างล่างเลือกมาก่อนหนึ่งคำ
ข้างล่างหนึ่งคำ
ใช่ แล้วก็ เลือกว่า is on your left หรือ is on your right อ่าเลือกมาวงกลมไว้ เลือกมา is on your left หรือ is on your right
อะไรครับ
อันไหนอ่ะ
อ่ะข้างล่างให้เลือกก่อนหนึ่งอัน เอาอะไรก็ได้หนึ่งอันวงกลมไว้ วงกลมไว้ ใช่ใช่วงกลมไว้หนึ่งอัน อ่า ต่อมาไปเอาประโยคที่ว่ามันอยู่ทางด้านซ้ายหรืออยู่ทางด้านขวา เลือกไว้ จะให้มันอยู่ทางด้านซ้ายหรืออยู่ทางด้านขวาก็ได้ ใช่ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ อันแรกข้างล่างให้เลือกมาก่อนหนึ่งอันเอาวงกลมไปหนึ่งอัน step แรก อ่าเลือกหรือยัง step ที่สองเลือกว่า is on your left หรือ is on your right อ่าเลือกว่าจะให้มันอยู่ทางซ้ายหรือให้มันอยู่ทางขวา
เลือกแล้วครับ
อ่า และสุดท้ายให้เอาประโยคที่ว่า you will see it เดี๋ยวคุณจะเห็นมันนะครับ อ่าสามอันนะหนึ่งบอกทางสองเลือกว่าให้มันอยู่ทางซ้ายหรืออยู่ทางขวา แล้วก็อันสุดท้ายก็บอกว่า เดี๋ยวคุณจะเห็นมันนะครับ อ่าพร้อมหรือยัง อ่า ภารกิจต่อไปนะครับ ครูจะให้เวลา สาม นาทีนะครับหนึ่งบทเพลง ให้นักเรียนไปถามทางเพื่อน ถามทางไปโรงเรียนเพื่อน ตอนนี้ทุกคนอยู่คนละโรงเรียนนะครับ อยู่แตกต่างกันอยู่โรงเรียน โรงเรียนของเราอาจจะอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งนะครับ ให้เราใช้ประโยคคำถามในการถามทางของโรงเรียนเพื่อนนะครับ แล้วในตอนที่ไปถามอ่าฟังกติกา ในตอนที่ไปถาม เพื่อนตอบอะไรมา เพื่อนตอบอะไรมา ให้เราเช็คสถิติคำที่เพื่อนตอบมา อย่างเช่นเพื่อนตอบมาว่า go straight นักเรียนก็เช็คไปอ่าหนึ่งอัน go straight สองเพื่อนบอกว่า it's on your left มันอยู่ทางซ้ายก็ให้เช็ค it's on your left และประโยคสุดท้าย เพื่อนจะพูดว่า you will see it ก็คือเดี๋ยวคุณจะเห็นมันก็ให้ติ๊กนะครับอ่าสามสามนาทีทำยังไงก็ได้ให้เก็บสถิติให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ คนที่ได้สถิติเยอะที่สุด เดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือคำตอบเสร็จก็คือติ๊กติ๊กให้คำตอบ
ใช่เพื่อนตอบอะไรมาให้ขีดสถิติไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะครับเพื่อนตอบอะไรมาให้ติ๊กติ๊กติ๊กแต่ว่าประโยคเวลาเราไปถาม เราถามอะไร ถามอะไร อ่า ถามประโยคที่เราเลือกไว้นะครับ อย่างเช่น คนเลือกประโยคที่หนึ่งก็จะถามว่าอะไรหนึ่งสองสามพร้อมกัน อ่า โอเค เก่งมาก คนที่เลือกประโยคที่สองอ่าถามหนึ่งสองสามป้าย เก่งมาก คนที่เลือกประโยคที่สามถามป้าย โอเค เก่งมาก พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ อ่า ทบทวนอีกรอบนึง อ่าตาม Excuse me, how can I get to school? ประโยคที่สอง Excuse me, where is the school? ประโยคที่สาม Can you show me the way to school? อ่า โอเค ประโยคทบทวนประโยคคำตอบทั้งหมดพร้อมกันนะครับ Go straight, go ahead, turn left, turn right, take a U-turn. It's on your left, it's on your right, it's next to the, you will see it. อ่า พร้อมแล้วใช่ไหมคะ อ่า ป้ายหนึ่งบทเพลง เก็บสถิติให้ได้เยอะที่สุดไปถามได้
อะไรนะ Turn left.
ไปถามเพื่อน เลือกมาหนึ่งประโยคเราก็ไปถามเพื่อน แล้วเพื่อนจะบอกทางเรา เราได้ยินว่ายังไงเราก็ติ๊กสถิติไป
Excuse me, how can I get
ต้องบอกนี่พวกงานแล้ว Go study.
Go straight. อืม ของใคร
How can
ถามไหม
ถามแล้วถามทีแล้ว
ถามก็ติ๊กติ๊กไว้
ติ๊กแล้ว ติ๊กเลยนะ
ก็ไปถามเพื่อน ไปถามเพื่อนให้ได้เยอะ เราก็ตอบเราก็ตอบอะไรก็ได้ ที่เราที่เราอันเนี้ย
ไปป่ะ
อืม
เลี้ยวป่า มามามา เที่ยวมี เอาเกียร์ เนี่ยเอาตรงไปไหน
โอเค
โอ้ยจังแม่นได้บอก
โมก โมกโมกโมกเดินไปเดินไป คู่ไหล
ตอบเพื่อนหรือยังนี่ตอบเพื่อนหรือยัง
โอ้ยเบิร์ดแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
Excuse me, how can I get to school?
เดินตรงไป
เอาภาษาอังกฤษสิ
อ่า ไม่รู้
เอา ก็ต้องตอบเวลาเพื่อนมาถามเราก็ต้องตอบ
ตอบแล้วครับ นี่ไอ้ผมมาถามก็ด็อกเตอร์
อืม
ดีมครบ
เฮ้ย in English in English ภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษนะ
อยากไปหวานพรแล้ว
Excuse me, how can I get to school? Excuse me, how can I get to school?
Excuse me, where is the school?
เอามาถามทางนะนี่ Excuse me, how can I get to school?
Excuse me, where is the school?
ไม่เนี่ยถามเอา turn left, go ahead, you will see it, it's on your left. อย่าถุยไปที่หลังมันเสียงดัง
เขาบอกคืนนี้ว่า
อ่าเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
สุดท้าย
อ๋อ อ่าอ่า Go straight and turn right and go ahead. You will see it.
อืม เลิศมาก โอเค time stop. Everybody sit down. Everybody sit down. อ่า หมดเวลาแล้วนะครับ จบเพลงแล้วหนึ่งเพลง อ่า นับแต้มซีนับแต้มซีได้เท่าไหร่ อ่า ไปถามเพื่อนได้แต้มมาเท่าไหร่กันบ้าง อ่า sit down, sit down. Everybody sit down. อ่า นับแต้มมาซีเท่าไหร่ อ่านั่งเก็บไว้เก็บไว้ อ่านั่งพักนั่งพักลูกนั่งพัก เราจะมาเก็บว่า ได้แต้มไปเท่าไหร่นะครับ ได้แต้มไปสัมภาษณ์มาได้เท่าไหร่นะเรามาบันทึกสถิติกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ อ่า วันนี้นะครับได้เด็กๆได้ไปถามทางเพื่อนๆนะครับ interview นะครับ ไปถามทาง asking for direction นะครับ เกียงไกรได้เท่าไหร่ครับสิบสามยานวัฒน์ยานวัฒน์ได้เท่าไหร่ ได้ห้านะครับ อ่า ไม่เป็นไรนพรัตน์ไม่มาพระเดชสี่อุ้ยถามได้สี่คนเลยสิบเอ็ดพิเชษยี่สิบอ่า สโลชาสิบคน นับนับขีดนะ นับขีดว่าติ๊กได้เท่าไหร่ อ่า ไปไปติ๊กเพื่อนได้เท่าไหร่ ได้ได้กี่ขีด ได้กี่ขีดคำตอบเพื่อนตอบมาได้เยอะเท่าไหร่ สุภาพรไม่มา อากนิตสิบเก้าเก่งมากจักรพงศ์เท่าไหร่ลูกสิบสี่โอเค ชนะเดชไม่มาท้อชัย one four fourteen พิพัฒน์ eleven วัชรพลไม่มา สลันชัย twelve อุเนศ seven กัญจนา seven ปุญญาภาไม่มา อรุณทอง fourteen สิริวิมล fourteen วันธนา seven จิรวัตรศรีบางสิบสามอ่า อภิรักษ์ one one eleven ตันติกรไปแล้ว กิษณะ nine สุทธิชัย เท่าไหร่นะลูก nine อ่าอรัญญาไม่มาสักกลิน eleven โอเค จิรพัฒน์ absent ปนัดดา nine ปรินดาไปแล้ว เจนนิพล สิบอ่ะ ten โอเคทอชัยพิมพ์เพียง absent เพนพิชา fifteen สิบห้าพรณพัฒน์ nine โอเค และคนที่ได้เยอะที่สุดก็คืออากนิตนะครับได้ สิบเก้า นะครับ ได้ไปสัมภาษณ์เพื่อนได้ สิบเก้า คนเลยเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย Clap your hand for อากนิตโอเค เก่งมากนะครับ แล้วก็อ่ามาทบทวนกัน เวลาที่เราไปถามทางนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนกันวันนี้ก็คือ การถามทางนะครับ asking for direction ใช้ สาม ประโยคแรก ก็คือ excuse me, how can I get to นะครับ ตรงคำว่า to ตรงจุดๆๆเราจะใส่สถานที่ไปนะครับ ถ้าไปโรงพยาบาลนะพูดได้ว่าไงไปโรงพยาบาลอ่า excuse me, how can I get to hospital, to the hospital นะครับเอาประโยคที่ สอง excuse me, where is the นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ประโยคที่ สาม can you show me the way to นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ประโยคไหนก็ได้นะครับสามอันนี้นะครับอ่าและก็สิ่งที่ใช้ในการบอกทางนะครับนี่ฟังก่อนฟังก่อน สิ่งที่ใช้ในการบอกทางนะครับอ่าอ่านให้ฟังให้ชื่นใจหน่อย อันแรกคืออ่าพร้อมกัน three two one go go straight อ่าต่อไป go อะไร go ahead ต่อไป turn left ต่อไป turn right ต่อไป take a U-turn ต่อไป it's on your left ต่อไป it's on your right นะ